ผู้กำกับนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีแต่คนใฝ่ฝัน เพราะงานกำกับคือทั้งหมดของภาพยนตร์ คอร์สว่าที่ผู้กำกับน้อยวันนี้ จึงนำเรื่องของการสอนกำกับภาพยนตร์มาฝากน้องๆ โดยผู้กำกับราเชนลิ้มตระกูล ที่มีประสบการณ์ในการกำกับภาพยนตร์มานานหลายสิบปี เนื้อหาของคอร์สการกำกับหนัง พี่ราเชนก็จะสอนตั้งแต่บทบาทหน้าที่ของผู้กำกับ สอนแนวคิดในการกำกับหนัง ให้เป็นไปตามที่ต้องการมากที่สุด พร้อมยกตัวอย่างการทำหนังฟอร์มยักษ์จากต่างประเทศ มาให้น้องๆได้ดู แล้วอธิบายการกำกับหนังทีละขั้นตอน ว่าการกำกับหนังที่ดีต้องทำอย่างไร ซึ่งว่าที่ผู้กำกับน้อยก็บอกครับว่า เหมือนได้มาเพิ่มเติมความรู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน
ก็เหมือนได้มาฟังความรู้แบบสดๆเลยครับเหมือนแบบได้เรียนแต่นี่มันเหมือนเป็นการเรียนที่แบบไม่ใช่วิชาการที่ผมถนัดเท่าไหร่ครับผมก็เลยรู้สึกว่าพอได้เรียนอะไรที่มันถนัดก็รู้ตัวเองว่าตัวเองก็เรียนได้ครับรู้ได้ประโยชน์กับตัวเองเยอะดี
รู้เทคนิคหลาย ๆ อย่างครับ จากผู้กำกับที่เขามีประสบการณ์มานะพี่ก็เขาก็ประสบการณ์ตรงกับที่เรางานที่เราสนใจครับ ก็ได้เยอะแยะเลยครับผม
ทางด้านผู้กำกับราเชนลิ้มตระกูลก็บอกครับว่า เท่าที่ได้สัมผัสกับน้องๆ ก็รู้สึกว่าน้องหลายคนมีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว วันนี้จึงได้เจาะลึกรายละเอียด เรื่องของการกำกับหนัง พร้อมเล่าประสบการณ์การทำงานที่เคยทำมากว่า 10 ปี เพื่อให้น้องๆ ได้ไปปรับใช้กับการทำภาพยนตร์สั้นรอบต่อไป
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยน้องเขาน่าจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นผู้กำกับภาพยนตร์มันไม่ได้แปลว่ามันคือคนที่ไปออกกองถ่ายแล้วสั่งให้คนนู้นคนนี้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่มันคือคนที่ เริ่มต้นตั้งแต่วิธีคิด แล้วอยากเห็นภาพอะไรออกมา แล้ว ใช้องค์ความรู้ทางศิลปะสาขาอื่นจากทีมงาน ให้เขาไปต่อยอดความคิดเราอีกทีหนึ่ง แล้วนำกลับมาผสมผสานกัน แล้วก็ผู้กำกับก็จะตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อจะตอบ vision ที่เขา นึกภาพเอาไว้ครับ
สุดท้ายนี้พี่ราเชนก็หวังว่าน้องๆ จะนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดในการทำภาพยนตร์สั้น ไม่ใช่แค่ทำส่งเข้าประกวดเท่านั้น แต่ความรู้ที่นำมาสอนวันนี้ สามารถนำไปใช้ในเส้นทางการเป็นผู้กำกับได้จริง และพี่ราเชนยังส่งกำลังใจให้น้องๆทั้ง 50 ทีมที่ผ่านเข้ารอบ ให้ทำภาพยนตร์สั้นออกมาให้ดีที่สุด